ทิชชู่ครับกล่องยาวๆแบบนี้นะครับผมเรามาเพื่อที่จะเปิดด้านหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ลากเส้นครึ่งค่อนมาทางนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ mark จุดไว้หน่อยจากจุดตรงนี้นะครับเราจะลากเส้นมาเพื่อที่จะให้มันมาบรรจบกันกับตรงนี้ ทำเหมือนกันอีกด้านหนึ่ง บรรจบกันตรงนี้อ่ะแล้วส่วนตรงนี้เนี่ยส่วนที่พี่โตจะกากบาทไว้แล้วกันเราจะตัดออกนะครับเดี๋ยวตรงนี้อาจจะทำลวดลายก่อนนะครับ ตาของพี่โตจะเป็นแบบวงกลมเสร็จปุ๊บแล้ววงข้างในเนี่ยจะมีเหมือนกับมีช่วงเว้าให้มันเหมือนเป็นคล้ายๆแววตาอะไรอย่างนี้นิดนึง ได้ประมาณหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดออกแล้วก็ระบายสีนะครับเราใช้เป็นสีโปสเตอร์สีที่ใช้นะครับอันนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนแดง1ส่วนแล้วเพิ่มขาวเป็น2ส่วนให้น้องๆระบายสี จุดที่มันจะเชื่อมกันก่อนพอสีสีหนึ่งมันแห้งไปแล้วปุ๊บพอเราระบายอีกสีหนึ่งทับมันก็จะไม่มีการผสมสีในชิ้นงานเกิดขึ้น จริงๆก็ระบายข้างล่างด้วยนะครับแต่ว่าของพี่โตเดี๋ยวเราจับไม่ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวระบายให้ดูประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสีชมพูแดง1ส่วนขาว1ส่วน ด้านล่างตรงนี้มันยังอาจจะยังไม่แห้งดีเพราะฉะนั้นพี่ก็จะระบายด้านบนนี้ก่อนนะครับ ก็ทาให้ทั่วทุกด้านเลยนะครับ ตรงนี้ พี่โตเลือกใช้เป็นสีชมพูมันก็ดูแบบ ซอฟต์หวานๆนิดนึงนะครับแต่น้องๆอยากจะได้เป็นสีอื่นก็ได้นะ ม่วงม่วงอ่อนหรือจะเป็นสีคู่ตรงข้ามกันไปเลยก็จะให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง อย่างเช่นสมมุติว่าใช้เป็น สีน้ำเงินกับสีส้มไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับที่พี่โตนึกออกมีคู่สีหนึ่งที่รู้สึกว่า ถ้าระบายแล้วมันจะเปลี่ยนจากวาฬนะครับมันกลายเป็นงานเทศกาลเทศกาลหนึ่ง น้องๆอาจจะงงว่าเฮ้ย อะไรอะ จากสัตว์น้ำตัวใหญ่ๆกลายเป็นเทศกาลได้ยังไง ลองเปลี่ยนดูนะครับจากชมพูธรรมดาเนี่ยเปลี่ยนเป็นแดงกับเขียวพอเราเห็นวาฬสีแดงกับเขียวปุ๊บ เอ๊ะมันใช่เหรอ วาฬคริสต์มาสหรือเปล่า เรานึกถึงซานตาคลอสขึ้นมาเลย แล้วก็อีกสีหนึ่งก็เป็นอีกเทศกาลหนึ่งที่ เหมือนกับว่า เราเห็นบ่อยๆนะครับอันนี้อาจจะไม่ชัดเท่ากับแดงกับเขียวนั่นก็คือสีดำกับสีส้ม สีดำกับสีส้มจะเป็นสีคล้ายๆกับ เหมือนกับสีฟักทองของ วันฮาโลวีน ฉากหลังเป็นสีดำแต่ว่ามีระบายสีส้มเป็นรูปตากับปากหยิกหยักหน่อยอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวระบายด้านบนต่ออีกนิดนึงนะครับ แผ่นด้านบนตรงนี้นะครับ ลิ้นจะเก็บไว้เราไม่ตัดทิ้งนะแล้วก็ระบายต่อไปด้วยเลย มันมีเหตุผลอยู่ว่าเพราะอะไรทำไมเราไม่ตัดทิ้ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราใส่รายละเอียดของสีตากับปากแล้วก็มาตัดชิ้นที่พี่โตบอกออกนะครับ ตรงนี้แล้วมาดูว่าเสร็จออกมาจะเป็นประมาณไหนนะครับผมออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับตรงนี้นะฮะจากเดิมที่เป็นกล่องอยู่งี้ใช่ไหมครับ ลิ้นที่บอกว่าไม่ตัดทิ้งนะครับเพราะอะไรเพราะว่าสามเหลี่ยมตรงนี้ที่ถูกตัดออกไปตรงนี้ที่ถูกตัดออกไป เวลา ค้ำยันตรงนี้เนี่ยมันจะหายไปใช่ไหมครับมันก็จะเหี่ยวลงมาอย่างนี้ หย่อนลงมาแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะ ติดเข้าไปข้างในอย่างนี้ มันก็จะโค้ง ไปตามแนวกับ ตัว สามเหลี่ยมที่เราตัด เห็นไหม มันก็จะเป็นคล้ายๆกับเจ้าวาฬพ่นน้ำนี่แล้วพี่โจก็ใส่รายละเอียดของตาปากข้างหน้าอะไรแบบนี้นะครับแล้วเราก็เดี๋ยวเอาทิชชู่มาลองใส่เข้าไปดู จากกล่องกระดาษทิชชู่ธรรมดาธรรมดาเราเอามาดัดแปลงนิดๆหน่อยๆก็ได้ชิ้นงานน่ารักน่ารักเอาไปวางอยู่ที่บ้านวางอยู่ที่โต๊ะอาหารอะไรอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับผมหรือพี่โตมีตัวอย่างถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะเพิ่มเติม ในรายละเอียดเข้าไปเห็นไหมครับ ตรงนี้แทนที่จะเอามาใส่เป็นกระดาษทิชชู่เราเอาแกนกระดาษทิชชู่นะครับแบบที่เป็นม้วนมาวางไว้ตรงกลางนะครับตรงนี้ก็เอาไว้ใส่ ปากกาดินสอพู่กันของเราได้นี่นะครับผม วางไว้บนโต๊ะเครื่องเขียนของเรานะครับผมตรงนี้ อ่ะเสร็จแล้วนี่ออกแบบที่วางของที่ใส่ของได้ง่ายๆโดยที่ เปลี่ยนรูปลักษณ์จากของเดิมไปแค่นิดเดียวแต่ว่าได้อะไรที่เก๋ๆเข้ามาครับ